นี่ นายอย่าหลบสิ
นาย ชอบผู้ชายด้วยกันเหรอ เฮ้ย
เรียกเควินเฉยๆก็ได้นะครับ
ค่ะ เควิน
สวัสดีครับ ละครสนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่ YouTube นะครับ GMM25 Thailand ครับ
สะกดตัวเองเท่าไร ไม่อาจจะหยุดความคิด ชีวิตยังมีแต่เธอ
เธอไม่เห็นเหมือนผู้ชายที่ฝัน แล้วฉันคิดถึงเธอได้ยังไง แปลกที่ใจยังมีเธอทุกนาที
ถ้าเกิดอะไรก็ตาม ก็อาจไม่มีคำถาม แค่พร้อมจะทำเพื่อเธอ
ฉันต้องค้นหาไปไกลแค่ไหน เพื่อพบว่าคนที่ใช่ อยู่ไม่ไกล แค่ยืนอยู่ข้างกัน
ใช่ใช่ไหม เธอใช่ไหม ที่จะมาเติมเต็มหัวใจ
สิ่งดีๆที่เคยหายไป กลับมาดีได้เพราะเธอ
ใช่ใช่ไหม จริงใช่ไหม นี่คือเรากำลังรักกันมันจริงใช่ไหม ฉันแค่อยากมั่นใจเสีย ที